มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณในวันนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณในวันนี้ว้าวเงินก้อนโต <laughs> ใบที่2นะคะโอเคดังนั้นสิ่งที่ไพ่อยากบอกในวันนี้นะคะ ระวังการถูกตกด้วยเงินการล่อด้วยเงินนะคะอย่างเช่นไปเจออะไรที่มัน ถูกใจนะคะแล้วมันถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เสียเงินซื้อไปเยอะๆนะคะไพ่เตือนว่าต้องระมัดระวังนะคะเพราะวันนี้มันมีโอกาสที่จะใช้เงินก้อนโตมากๆเลยหรือตัดสินใจทำอะไรที่แบบว่าเห็นผลประโยชน์เป็นใหญ่ไพ่บอกว่าต้องระวังนะคะเห็นผลประโยชน์เป็นใหญ่อย่างเช่น วันนี้อยากไปกิน บุฟเฟ่ต์พอเห็นว่าราคาแพ็กเกจนี่มันถูกถูกดังนั้นไปกินดีกว่าคุ้มดีแต่พอไปถึงราคาไม่เป็นอย่างที่เราพูดนะคะสินค้าในภาพไม่ตรงปกเนี่ยพอเห็นแล้วมันอยากได้อยากไปอะไรเงี้ยไพ่บอกต้องระวังเลยนะคะเคยมาเวลาเห็นบอกราคา399 บาทกินได้ทุกอย่างแต่ไปถึงต้องจ่ายค่าน้ำเพิ่มค่ากระดาษทิชชู่ค่านู้นค่านี้เพิ่มระวังค่ะสภาวะเช่นนี้นะคะที่อาจจะเกิดขึ้นในวันนี้สิ่งที่คุณควรทำในวันนี้ก็คือระมัดระวังในทุกๆเรื่องอ้อวันนี้อย่าลืมออกจากบ้านแล้วพกร่มไปด้วยนะคะเจอฝนตกขึ้นมาเสียเงินรักษาพยาบาลวันนี้อาจจะเสีย <coughs> ค่ายาแพงก็ได้และอาจจะได้ยาที่ไม่ดีกินแล้วไม่หายจากเป็นหวัดภูมิแพ้วันนี้อย่าลืมพกร่มไปนะคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มค่ะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ก็ดูกันเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ